สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review นะครับ มาพบกับรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ในตระกูลรถครอบครัวนะครับนะซึ่งเป็นรถระบบเกียร์นะครับซึ่งมีความสวยงามแบบไหนนั้น เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูเลยกันแล้วกันครับ วันนี้เอามาให้ดูเป็นสีขาวแดงนะครับ นี่เลยฮะให้ดูแบบรอบๆก่อนกันแล้วกันครับ ตัวรถครอบครัวของ Honda ก็จะมีรุ่นนี้เลยครับ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ครับ ซึ่งมีเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี การจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด นั่นก็คือ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ ในท้องตลาดก็ถือว่าเยอะมากๆเลย นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับ ทุกรุ่นก็แล้วกันนะครับ รุ่นนี้นะฮะ ก็สีขาวจะตัดด้วยล้อแม็กสีดำนะครับแล้วก็ดูแล้วดูความเข้มนะครับ ตัวโช้คหน้า หรือแม้กระทั่งตัววงล้อหน้า ยางก็ดูโอ้โหดูมันมันเข้มไปหมดเลยทีเดียวนะครับเป็นระบบคันนี้นะฮะเป็นระบบดิสเบรกหน้านะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็นล้อแม็กหน้าแล้วก็มี สตาร์ทมือด้วยนะครับ ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ระบบเกียร์นะครับ สี่เกียร์ เป็นระบบเกียร์วนนะครับ ตัวเกียร์วนก็คือถ้าเราเหยียบ หนึ่ง สอง สาม เกียร์อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวไปดูระบบเกียร์นิดหนึ่งนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็คือเหยียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้ารถเราหยุดล้อหลังไม่หมุน เราไปเหยียบอีกครั้งหนึ่งจากเกียร์สี่ก็จะวนไปเป็นเกียร์ว่าง โดยเราไม่ต้องไปเหยียบถอยหลังนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสะดวกสบายนั่นเองครับ ในเมื่อลงมาด้านล่างแล้วก็จะเห็นตัวบังโซ่นะครับ ถ้าเป็นรถครอบครัวแล้วตัวบังโซ่นี้จะครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ก็คือถ้าเป็นรถแบบสไตล์สปอร์ตมันจะเป็นบังโซ่อยู่ด้านบนนะฮะ แต่นี่คือครอบหมดก็จะช่วยในการ safe ป้องกันพวกทรายพวกหินต่างๆเข้าไปกัดกร่อนตัว โซ่สเตอร์ได้นะครับ โช้คหลังครับ โช้คหลังเป็นโช้คคู่นะครับก็จะ ดูแล้วก็เป็นสีสปริงสีดำนะครับ ก็น่าจะเกิดความนิ่มนวลนะฮะในตัวของ โช้คหลังนะครับในเวลาขับขี่นะครับ ในส่วนของด้านบนครับขึ้นมาเลยฮะระบบไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ ดูแล้วน่าจะสว่างชัดนะครับ คนที่มองดูก็น่าจะชัดเจนนะครับ มาด้านหลังนะครับ แล้วก็มีบาร์ท้ายก็คือกันตกนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ นี่ก็น่าจะทำให้เรายึดเกาะสำหรับคนซ้อนท้ายได้ดีนะครับ ลงมาที่ตัวท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียก็มีแผ่นกันท่อนะครับ ซึ่งเป็นสี โครเมียมนะครับนะก็ทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมาอีกแล้วก็พรีเมียมขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับนะนะขึ้นมาด้านบนครับมาที่ตัว เอาไปที่ตัวไฟหน้านะครับตัวไฟหน้านี่คือเป็นระบบไฟ แอล อี ดี นะครับก็ตัวเวฟหนึ่งร้อยสิบ รุ่นใหม่นี้จะเป็นระบบไฟหน้า แอล อี ดี นะครับจากไฟ สมัยก่อนหรือว่ารุ่นก่อนนะครับจะเป็นไฟระบบมีหลอดนะครับหลอดไฟทั่วไปแต่ตัวนี้คือ แอล อี ดี สร้างความสว่างชัดชัดเจนแล้วก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องแสงสว่างนะครับมาที่ระบบเรือนไมล์นะฮะ เรือนไมล์นี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ซึ่งมี มาตรวัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟบอกตำแหน่งเกียร์ครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ก็จะบอกให้เห็นได้ชัดเจนว่าเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ไหนนะครับแล้วก็มีสัญญาณพวกไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับแล้วก็มีไฟ engine ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นไฟเกียร์ว่างมาตรวัดความเร็วหรือว่าจะเป็นเลขกิโลต่างๆนะครับก็มีครบครันนะครับในตัว สวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจนี่เขาเรียกว่า กุญแจนิรภัยสองชั้นนั่นเองครับเวลาเราล็อกคอนะฮะเรากดล็อกคอดึงออกปุ๊บ ม่านล็อกก็จะปิดนะครับอันนี้ก็เป็นการช่วยในการ safety การป้องกันก็คือ น่าจะช่วยในการไม่ให้ใครมาแหย่เล่นนั่นก็ได้นะครับนะ แล้วก็ มันจะมีสีตรงนี้เป็นสีเรืองแสงด้วยนะครับตรงนี้เวลากลางคืนมันจะเห็นได้ชัดเจนนะครับแต่ตอนกลางวันนี่อาจจะมองแล้วมันเป็นสีขาวแต่ตัวกลางคืนนี่จะชัดเจนด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างครับการเปิดนะต้องใช้ก้นกุญแจของมันเองเปิดนะครับเนื่องจากว่าเอาของตัวอื่นมาเปิดไม่ได้นะครับ นี่ เปิดขึ้นปุ๊บล็อกคอโอเคครับนี่คือระบบของสวิตช์กุญแจ ในส่วนของกล่องเก็บของใต้เบาะมีไหมรุ่นนี้มีให้นะครับ นี่เลยนะครับกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับหากจะใส่สัมภาระเล็กๆน้อยๆนี่ก็ได้นะครับถือว่าอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเล็กนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มเชื้อเพลิงนะครับเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจปั๊มเชื้อเพลิงทำงานมันจะมีเสียงดังตี๊ดขึ้นมานะนั่นคือการทำงานของเสียงปั๊มนะครับ ระบบหัวฉีดก็จะมีปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงในการช่วยในการ ดันน้ำมันไปที่หัวฉีดนะครับ นี่คือตัวเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เป็นรถครอบครัวในค่าย Honda นะครับโอเคครับก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับหากท่านใดนะครับเข้ามาชมมาดูแล้วนะครับหากมีคำถามหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทักมาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและวันนี้นะครับหากท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้กับทางช่อง Motorcycle Review ด้วยกันแล้วกันครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ